โอเคครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox แม Rainbow Friends chapter ที่สองกันนะฮะวู้ฮู้ ที่คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดนะฮะ คือผมได้สร้างสองกฎขึ้นมานะฮะไม่รู้ว่าคอมเมนต์มาหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะฮะ ก็คือคลิปนี้ก็คือ ย่อตลอดทั้งเกม ห้ามมุดกล่อง จะเป็นยังไงถ้าผมทำกฎพวกนี้ที่ผมสร้างมาเองโอเคครับส่วนใครที่มาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แล้วก็ โอเคครับส่วนใครที่มาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดดิ่งเพื่อความแจ้งเตือนนะฮะโอเค เราเข้าไปในลิฟต์นรกกันเลย อืมคือมันยากอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนั้นเลยแล้วกัน คือผมบอกว่า อี พี นี้คงยากแน่นอนเลย ห้ามย่อ บอกเลย แล้วทำไมมีปุ่มกระโดดวะ ไม่นี่ก็กระโดดได้สิ เออใจเย็นๆ เกมเริ่มแล้ว และเมาส์ก็หายไปด้วยนะ ยังไม่หาย หายไปด้วย ไป หมดข้ามเลยละกัน อาเจอ คนตัวยาวๆได้อันนั้นนะฮะได้คุย เออมาได้ที่นี่ไงก็แกน่ะทำอะไรอยู่ไม่อยู่ข้างหลังแกน่ะ อืม ฉันแค่จะมาตัดรั้วเพื่อทำภารกิจบางอย่างและนายทำให้ฉันได้ไหมห้าภารกิจ ตายหา ช่วยทำได้ปะ ห้าภารกิจงั้นฉันจะพาพวกแกไปออกทางออกเอง มาเพื่อทำไมอ่ะ เพื่อเพื่อคนครับผมโอเค ขอบคุณที่โคตรกวน อ่าอย่าเพิ่งไป ลืมเลยบางอย่างหรือเปล่าทุกคน อาเจ็บกดย่อไป นี่ผมเล่นไม่ใช่เล่นแบบโซโล่นะ แบบโซโล่คือเล่นแบบเดี่ยวแหละ คือผมจะย่อตลอดแล้วก็จะมีเพื่อนแบกนะ อามุดกล่องแต่เราก็ต้องย่อตลอดทั้งเกมโอเค เอ้ยยาก ผมบอกเลยระดับนี้ยากคูณสิบ มันก็ตายเร็วเกินไป เจ้า กีนหรือตัวอะไรวะ คือเรื่องมันช้าไงงั้นผมขอได้ไหม กด กดวิ่งได้ มันมาจากทางนี้ รีบไป ไปไปทางนี้ไปทางนี้ อย่าเพิ่งเอามือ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 ผมโดนเฉย อ่าเห็นว่ารอบแรกก็ยังสมของผมอยู่ดีนะฮะ ไป ไป เอาใหม่กันนะฮะขออภัยนะฮะที่รอบแรกตาย ถึงว่าเอาไปทำมาหน้ากดนี้ไปก่อนเลย คือรอบเมื่อกี้ผมนึกว่าโดนแค่นิดเดียวผมคิดว่าจะไม่โดนจับละ โอ้ยเสียดายจนได้เลย คือแบบคุณไปกันหมดแล้วไง โอ้ย เอามันเห็นยังไง ชิบหายแล้วโอ้โหทัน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  โอ้โห โคตรเสียว โอเคครับผมครับผม อันนี้ไม่อะไรมากนะฮะอันนี้ผมสามารถกดเอ้าเป็นแบบนี้อีกแล้ว เนี่ยผมสามารถกดแบบนี้ได้นะฮะเพราะเพิ่งเริ่มเกมมาฮะทำไมลูกศรเป็นแบบนี้วะ กด นั่นมัน อะไรนั่นนั่น พวกเราต้องร่วมมือกันในการ ลุงจะไม่ทำอะไรเลยแต่ลุงจะหนีอย่างเดียว ขอให้โชคดี แต่ฉันจะบอกอย่างนี้ว่ารับท้องนั้นต้องเอาเครื่องนี่มาเข้าใจ เข้าใจไหมมีสมองและโอเคหาแกนมา จริงเหรอได้เจริญ อีประหลาดใจจังเลยว่าตัวอะไรวะนี่ นายทหารผ่านศึกผม เก้าอ่ะจะครบสิบแล้วจะครบสิบแล้วนะ โอ้โหโคตร easy มาแล้ว สิบหายแล้วผมหลบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มือผมจะไม่รอด มือจะไม่รอด โอ้ my god โอ้ my god ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว ออกมาแล้ว ออกออกผมออกไม่ได้ ยืน ยืน เอา ยืน อ่านี่ไม่นับนะ โอ้ my god โอ้ my god บินมาต่อหน้าผมเลย อาจารย์เจ้าฟะเจ้ายินเจ้าเหลือผมไม่กลัวแล้วนะ วิธีเอาตัวรอดง่ายดี โอ้แต่เจ้าตัวเนี้ยยาก ยากยังไง ดูฮะ เวลาเราเดินไปอ่ะมันจะยากอ๋อมันมีละ เดี๋ยวไปใช่ไหมเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่รอด นี่นี่ น้องมันลงมาล่างอ่ะ แล้วมันจะลงมาทำเพื่อ ที่มีให้ไปลงไปล่าง บอกให้ตามแสงมาก็ยังไม่มีเลย อย่าคิดว่าผมตามไม่ดีนะ ตาผมเนี่ยยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเลย โอ้โหโอ้โห มันได้มาจากไหนวะเนี่ย แอบก่อน แอบก่อนเพื่อความรู้ มันมาจากทางนี้เองเหรอ ไปแล้วเขตเจ้าบูไม่ต้องการมา ส่วนพวกนี้มันผมไม่นับนะ เพราะมันออกไม่ได้จริงเลยแบบย่อ แค่สิบสี่อันเดียวนะมันมันยากจัง หาไม่ได้กันหรือไง หายแล้ว ชิบหายแล้ว ใครไม่เล่นอะไรวะนั่น มันยื้อกันเดียวมันมาอ้อมเฉยมา เด้งดีๆ ไปจื้อไปจื้อ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหเจ้าบุญมันจากทางนี้ มันไม่ ผม ผมว่าก็ได้ นี่ผมใส่พูดนี่ผมพูดแล้วนะว่าใช้ ใช้นี้ได้แค่หนึ่งครั้งนี่นะฮะผมใช้แล้วนะฮะหนึ่งครั้งแสดงว่าผมไม่สามารถใช้อะไรได้อีก โอ้ไม่นะ ผมขอโอกาสอีกทีผมอยากใช้ได้ ผมอยากใช้อีกได้ไหม ขอสองแล้วกันเพราะผมเป็นคนสร้างกฎเอง ไอ้หาโดนจังเลยข้ามเลยดีกว่า ถ้าผมยังย่ออยู่เนี่ยผมตายตั้งแต่โดนแล้วเออ ถ้าผมยังย่อแบบนี้ผมตายตั้งแต่โดน ผมตายตั้งแต่สิบล้านปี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 ที่แล้วไปเป็นล้านปีที่แล้วนะ คนก็เหลือแค่นิดเดียว จะหาอะไรปัญญาไปเล่นฮะโซโล เอาโซโลเป็นไรโซโลเก็บของไม่ได้เป็นโซโลอย่างงง อีกโซโลไม่มีมือนี่ว่า โอ้สิบห้าแล้ว อุ้ย แล้วมันไหลไปหาที่ไหนวะ ยังไงอยู่นี่ยังสามอันแน่ โอ้ได้สีเหลืองมาเฉย อันนี้ก็แสดงว่าได้แปดแล้วนะ ตรงนี้ถึงว่าได้แล้วนะ เธอไปห้าวิ ใส่ เดี๋ยวเขาจะว่าทำไมแบบ ต้องย่อตลอด ยังไงผมจำได้ว่าแถวนี้มันมีทั้งสามอันใช่ปะ ชิบหายละ โอ้ย ไม่งื้อมันรู้ เจ้ากรีนอย่าเพิ่งเอามือมาจับ อะไรอะไรผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว อันนี้ก็กดย่อเฉยๆ โอ้ยกดไม่ย่อ ชิบหายแล้ว ถึงว่าไม่เป็นไรนะครับ แม่งเก็บมาตั้งหลายลูกแม่งอีกลูกเดียวหาย หายตัวไปได้ยังไง ไปหาเจ้านั้นดีกว่าเจ้าเหลืองมันมีประโยชน์ดี เฮ้ยเหลืองหายตัวไปไหน เออครบ โอ้โหจะได้ลงไปสักที yes คือรอบสุดท้ายผมก็ต้องย่อเหมือนเดิมปะแต่มันยากขึ้นไง มันมีเจ้าตัวดมอร่อย โอ้ย แผนล้ม แผนล้มแล้ว ผมจะข้ามไปจุดอะไรดีนะ เป็นว่าถึงสิบห้านาทีก่อนละกัน จะเรียกอะไร เฮ้ยตัวเชี่ยแล้วไหมอืมอืมเอามึงไปไหนเอามากินซะดีๆอยากได้เหรอ มันถึงจุดที่ผมต้องชนะแล้วสินะ มันถึงจุดที่ผมต้องย่อตลอดแล้วสินะ มันเป็นจุดที่ผมบอกพอได้เอาเฮือตายไปตัวหนึ่งโซโลยังอยู่นะฮะโซโลบอกฟูด โซโล ช่วยฉันทำฉันให้ชนะ เออยี่สิบนาทีจึงเจอกัน เฮ้ยจะกินผมไม่ไปทางนี้ดีกว่า ผมจะไปผมจะไปยังไง รีบลองหาอะไรโออาปากกวงเลย ครบแล้วไป let's go เจ้ากรีนมันไปไล่ลำที่อื่นแล้ว ปุงจะวิ่งไปจุดไหนละ เนี่ยแบบนี้มันรอด ไป นี่ไม่กี่ลูกฮะ ผมเก็บมาสี่ลูกแล้วเนี่ยไม่รู้ผมเก็บได้ยังไง เนี่ยผมจะไปยังไง มันไล่ตามตรงนี้ผมจะไปยังไง มือมันเนี่ย มือมันเนี่ย ผมก็ใช้ในทางประโยชน์แล้วกัน นั่นก็คือ ย่อได้แค่ครั้งเดียว ภายใน ห้าวิ แล้วก็ครบแล้ว ไป ย่อ โอ้โห นี่ผมทำได้ยังไงเนี่ย ไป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  คือรถเมื่อกี้ผมใช้แค่ได้ครั้งเดียวด้วยผมต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ใช่ปะหรือว่าสองครั้งไม่รู้ ต้องรีบมาต้องรีบมามีใครต้องสองคนสามคนสี่คน นี่นั่งอันนี้ดีกว่า และอันดับสุดท้ายต้องย่ออีกแล้วใช่ปะอันเนี้ยผมไม่ทำนะ เดี๋ยวผมตายเอา ผมจะไม่ย่อในด่านสุดท้ายก็คือด่านที่จะว่าจะมีเจ้านั้น เจ้าฟ้ามาเพราะมันเร็วไงตัวมันเร็วเออ เพราะฉะนั้นผมต้องละ ขออภัยนะฮะในรอบตอนสุดท้ายผมจะไม่สามารถทำอันนั้นได้ ย่อเร็วปะ คือในด่านสุดท้ายมันยากอย่างหนึ่งก็คือ มันก็ไม่เอา มันยากจริงนะคือแบบ หัววิ่งแล้วมันยังตามอย่างเร็วอะ นี่คือระดับที่ยากสำหรับผมแล้วนะฮะ ยากสำหรับผมแล้วห้ามแอบกล่องแล้วก็ ห้ามย่อเฮ้ยแล้วก็ต้องย่อตลอดทั้งเกมนั่นแหละยาก ฉะนั้นมันออกมาอย่างนี้ออกออกมาแล้ว นี่ฮะผมต้องแบบไปทางนี้นะฮะโอเค ขออภัยนะฮะด่านสุดท้ายไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ด่านสุดท้ายคือผมต้องเล่นแบบไม่แบบไม่ย่อไง มันวิ่งทันไงตัวพวกนี้ ไป ไม่ต้องพูดมาก ถึงว่าจะจบเกมเร็วก็ตาม ก็ยังเร็วเหมือนเดิม อยากได้เค้กไม่ให้เค้กสักทีแกตาย อาจจะไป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 ไปปุ๊บไปปุ๊บไปปุ๊บ ให้วิ่งตามเค้กวิ่งตามเค้กโอ้ยอยากได้เค้กสักทีไม่ให้สักที เว้ยเจอมาไม่รู้มันอ้าปากแบบนี้ด้วยเหรอ ไป นี่ทำพร้อมกัน มา มาไปแล้วเหรอ มาเจอโอ้โหมีหัวอะไรบ้างวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดหัวเหรอ มีเจ็ดตัวเลยไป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  let's go อืมอืมยาวๆกันไป เออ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 ปุ้มปุ้มปุ้มเออเออ ว้าว ว้าว เจอแล้วปราสาทเจ้าบลี หรือเจ้าบลีเจ้าบลูน หรือเจ้าฟ้าเจ้าน้ำเงินแหม มา เอ้าหายไปแล้ว หมุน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  เจอแล้ว อ่ะ อุ้ยเสียวนะถ้าปล่อยแบบนี้ เจอแล้วไปผมเดินทางนี้ก่อนเลย นี่ผมมาทางนี้ใช่ไหมไปแล้ว เอ้ยเอ้ยยังไม่มีใครตายเลยนะสู้ยังไม่มี ไปนะฮะ รอบนี้ผมจะไม่แบบนี้นะฮะผมจะยืนนะฮะเพราะมันยาก ขออภัยนะฮะ ไป เขาก็จะว่าเอ้ยโกหกนี่ว่าทำไมไม่ทำรอบในนี้วะ ทำรอบวิ่งเพราะผมแบบเวลาย่อไง โหใกล้เกิน แล้วแต่นั้นทางแล้ว ตามมาตามมา เลี้ยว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  อยู่ตรงนี้ต้อง เสียงน่ารักนะแถมหน้าตาก็น่ารัก เออยาวๆกันไป ชนะในรอบที่สองกดห้ามเข้ากล่อง และต้องย่อตลอดทั้งเกมยกเว้นรอบที่เป็นแบบ มุดกล่องได้สอบแบบ สามารถยืนออกมาที่ได้แค่สองครั้งภายในห้าวิ และก็รอบสุดท้ายขออภัยที่ไม่ได้ย่อเพราะมันตามทัน โอเคครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดที่ผู้ยังดื้อเลยนะฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย